สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆนะครับผมแดดแรงขนาดนะครับผมฮ้อนว่ามันหัวสิแตกนะครับเพื่อนๆเนาะใกล้สงกรานต์เข้ามาเท่าไรก็แห้งฮ้อนแห้งนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมคาดว่าสงกรานต์ในปีนี้ฮดน้ำกันได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเพราะว่าในช่วงหลังปีใหม่นั่นนะครับเนาะประมาณเดือนกุมภานั่นก็ยังหนาวอยู่นะครับกุมภามีนานะครับเป็นต้นๆปีหน้าก็ยังหนาวอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะคาดว่าใกล้สงกรานต์แล้วคือหนาวอยู่ว่าซั่นนะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮ้อนแล้วนะครับร้อนตับแตกเลยนะครับเพื่อนๆเนาะอุณหภูมิสูงปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะครับบ่มีหม่องสีอยู่นะครับบานฝิงไฟนะครับอยู่แต่ละหม่องเลยนะครับเนาะนะครับเอาผู้ที่ทำการทำงานน้ำหัวน้ำสวนนะครับเพื่อนๆพักผ่อนได้เด้อนะครับเดี๋ยวมันสิไปลมไปแรงไปก่อนนะครับเนาะสามบาทแปดสิบสตางค์สำหรับราคามันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆเนาะเห็นว่าราคาพุ่งสูงก็ให้พักผ่อนได้เด้อนะครับเพื่อนๆเนาะมันสำปะหลังนะครับสำหรับพันธุ์ของมันนะครับเพื่อนๆเนาะก็คือผู้ที่เอาแนวนะครับคือเป็นเอาล่ำมันนะครับเป็นพันธุ์นะครับเนาะที่เอาไปปลูกนั่นเองนะครับเนาะก็ล่ำละสองบาทนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้นะครับผมมีราคาทุกอย่างนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับผมอันดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็อ้อยนะครับเนาะราคาเกือบจะตันละ สองพัน แล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเอาก็ว่ากันไปนะครับเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่านะครับเรื่องจากพืชไร่ของเฮานะครับมีราคาอันสูงลิ่วเลยนะครับเพื่อนๆเนาะยิ้มได้แล้วเกษตรกรชิมยิ้มได้นะครับเพื่อนๆเนาะเอากาบอเป็นยังนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิมาเบิ่งเลขของเฮาก็คือเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆเนาะเลขล้านเปอร์เซ็นต์ของเฮาในสูตรนี้นะครับเนาะเป็นสูตรที่เราใช้มาหนึ่งปีแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะหนึ่งปีและปีนี้เป็นปีที่สองนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม นะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับเป็นเลขสามตัวนะครับเด่นสามตัวแต่ว่าบนล่างนะครับเนาะแต่ว่าส่วนมากมันก็จะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะนะครับถ้าชนเลขเด่นตัวไหนมันก็จับเลยนะครับเนาะจับเลยนะครับงวดนี้ศูนย์กับสามมาบนมาล่างนี่นะครับเนาะงวดต่อมานี่ก็เลขห้านี่ก็มาล่างนะครับมาบนมาล่างนะครับแล้วก็เลขศูนย์ตัวนี้มาบนมาล่างงวดต่อมานี่ศูนย์กับสามมาล่างทั้งสองตัวนะครับงวดต่อมาเลขหนึ่งมาบนมาล่างนะครับเนาะงวดต่อมาเลขเก้าศูนย์สองเลขเก้ามาบนนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเก้าศูนย์สองอีกนะครับเลขสองเลขเก้าเลขศูนย์มาบนมาล่างนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยครับหกเจ็ดเก้านี่นะครับเนาะเลขหกมาล่างนะครับแล้วก็แปดเก้าหนึ่งนี่ครับเลขหนึ่งเลขเก้ามาบนนะครับงวดต่อมาเจ็ดแปดศูนย์นะครับมาสามตัวบนเลยนะครับเนาะงวดต่อมาแปดเก้าหนึ่งเลขหนึ่งมาบนมาล่างงวดต่อมาหนึ่งสองสี่เลขสี่มาหลักร้อยบนเลขต่อมางวดนี้เก้าศูนย์สองนะครับเลขเก้ามาหลักสิบบนนะครับแล้วก็หนึ่งสองสี่นี่เลขสี่เลขสองมาล่างนะครับแล้วก็เจ็ดแปดศูนย์เลขแปดมาล่างสามสี่หกเลขสามมาบน เจ็ดแปดศูนย์เลขศูนย์มาล่างเจ็ดแปดศูนย์อีกเลขศูนย์มาบนนะครับห้าหกแปดนะครับเพื่อนๆเลขศูนย์เลขหกนะครับมาบนนะครับเนาะแล้วก็หกเจ็ดเก้านี่นะครับเลขเจ็ดเลขเก้าเลขหกนี่นะครับเนาะเจ็ดเก้าหกนี่มาบนมาล่างนะครับเนาะทั้งสามตัวแล้วก็งวดต่อมาเก้าศูนย์สองเลขศูนย์มาบนมาล่างแล้วก็หกเจ็ดเก้าเลขเก้าไปบนนะครับแล้วก็หกเจ็ดเก้าเลขเก้าเลขหกมาบนนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานี่นะครับศูนย์หนึ่งสามเลขหนึ่งไปบนนะครับ งวดต่อมาสามสี่หกเลขสี่มาหลักร้อยบนแล้วก็งวดต่อมาห้าสี่ห้าเจ็ดเลขสี่เลขเจ็ดมาบนนะครับผมมามาบนสามสี่งวดติดกันนะครับเนาะมาบนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้ามาบนห้างวดติดกันนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับสี่ห้าเจ็ดนี้เลขห้ามาบนมาล่างนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเจ็ดแปดศูนย์เลขเจ็ดไปบนไปล่างนะครับเพื่อนๆเลขเจ็ดไปบนไปล่างในงวดนี้นะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆเฮาก็ได้ประมวลผลออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะได้โตเก้ากันในงวดที่ผ่านมาคือเจ็ดแปดศูนย์นี่นะครับเจ็ดแปดศูนย์นะครับผมในตำแหน่งที่เฮาเอามาประมวลผลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งอีกเทียนหนึ่งเพื่อว่า กัดความผิดพลาดเนาะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะหลงๆลืมๆได้นะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับผมในเลขสูตรนี้วิธีการประมวลผลนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิใส่หลักแสนสี่ครั้งนะครับเนาะนะครับผมหลักแสนสี่ครั้งหลักแสนนะครับเพื่อนๆหลักแสนสี่ครั้งหลักแสนก็คือเลข ศูนย์นะครับเนาะหลักแสนคือเลขศูนย์เลขศูนย์นะครับสี่ครั้งก็สิได้ศูนย์ได้ศูนย์บางศูนย์ตรงนี้นะครับเนาะบางศูนย์ นะครับผมได้ศูนย์บางศูนย์นะครับแล้วก็ต่อไปหลักพันสองครั้งนะครับหลักพันก็คือเลขห้านะครับนะครับเลขห้า ห้า ห้า สองครั้งก็จะเป็นศูนย์นะครับวางศูนย์เนาะนะครับต่อไปหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยบนก็คือเลขแปดตัวนี้นะครับเลขแปดนะครับวางตรงนี้เนาะเลขแปดนะครับเนาะต่อไปนะครับเพื่อนๆหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนก็คือเลขสามนะครับเลขสามตัวนี้นะครับผมวางเลขสามตรงนี้นะครับเนาะต่อไปหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างคือเลขสามนะครับเลขสามตัวนี้นะครับวางเลขสามนะครับเนาะต่อไปนะครับผมหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง สามครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ สามนะครับสี่ สามครั้งสี่ สาม สิบสองได้สองนะครับได้สองวางสองนะครับเนาะนะครับต่อไปนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขสองนะครับคือเลขสองวางสองนะครับเนาะต่อไปนะครับหลักสิบครั้งที่สอง สี่ครั้งนะครับหลักสิบครั้งที่สอง สี่ครั้งหลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์นะครับศูนย์ สี่ครั้งก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์นะครับเนาะนะครับผมต่อไปนะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์วางเลขศูนย์นะครับวางเลขศูนย์ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับหลักหน่วยครั้งที่สาม สองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามคือเลขห้า สองครั้งห้า ห้าเป็นศูนย์ได้ศูนย์นะครับวางศูนย์นะครับเนาะนะครับตัวต่อไปนะครับหลักสิบครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่คือเลขสี่ครับคือเลขสี่เลขสี่นะครับวางตรงนี้นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับผมเลขตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะกสิบวกกันศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกนะครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้แปดนะครับแปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดนะครับได้เจ็ดนะครับได้เจ็ด เจ็ดแล้วก็บวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ได้เจ็ดแปดศูนย์ถ้าได้เจ็ดแปดศูนย์นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเจ็ดแปดศูนย์นะครับถ้าเจ็ดแปดศูนย์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮ้ากะสีนะครับเนาะ เอาเลขตัวนี้นะครับเจ็ดแปดศูนย์นี่มาเทียบนะครับเพราะว่าเลขเจ็ดตัวนี้นะครับเนาะเลขตัวนี้เขาสังเกตนะครับเดินมาหลักเลขบนนี่นะครับทั้งหมดห้า ห้างวดติดกันนะครับ นะครับห้างวดติดนะครับก็คือนี่นะครับงวดที่หนึ่งที่ไม่มาเลขล่างมีมาแต่เลขบนเนาะหนึ่ง สองนะครับเนาะมาเลขบนทั้งหมดสามนะครับผมแล้วก็สี่แล้วก็ห้างวดที่หกนี่นะครับเนาะต่อเนื่องนี่มาเลขบนเลขล่างนะครับเนาะแล้วงวดนี้มาบนมาล่างเหมือนกันนะครับเนาะแล้วบานที่นี่งวดนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมาล่างอีกหรือไม่แต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเจ็ดตัวนี้ชนเลข หลัก เลขเด่นล่างนะครับเลขเด่นล่างนะครับแต่ว่าเลขแปดตัวนี้ชนเด่นบนนะครับเนาะนะครับชนเด่นบนเลขเจ็ดตัวนี้เด่นล่างเลขแปดเด่นบนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเลขสามตัวนี้คือเจ็ดแปดศูนย์มาแน่ๆนะครับมาให้เห็นแน่ๆนะครับผมในงวดนี้แต่จะเป็นตำแหน่งไหนเท่านั้นนะครับเนาะแล้วเลขนะครับเพื่อนๆที่เข้าให้เพื่อนๆไปนั่นนะครับเพื่อนๆก็ในเลขล่างนั้นนะครับเพื่อนๆในคลิปที่ผ่านมานี่นะครับผมเข้าก็ให้เพื่อนๆไปที่เลขเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดคือเลขบทเลขล่างนะครับเลขล่างเด่นเจ็ดนี่นะครับเนาะเพราะว่าเลขเจ็ดนะครับมันชนกับสูตรที่ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกแล้วก็เลขสองสูตรชนเจ็ดนะครับเนาะในในคลิปที่ผ่านมาให้เพื่อนๆไปก็คือเลขสองสูตรนะครับเด่นล่างสี่ตัวสองสูตรไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเนาะชนเจ็ดตัวเดียวนะครับเลขบานที่นี่นะครับในเลขเจ็ดตัวนี้นะครับ ในเลขเจ็ดตัวนี้มาในเลขล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือเลขเจ็ดเพราะฉะนั้นนะครับเลขตัวที่ชนเด่นนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์มีเจ็ดแปดศูนย์นะครับเจ็ดแปดศูนย์ก็ชนเจ็ดนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดแปดศูนย์นะครับเจ็ดแปดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะนะครับผมเจ็ด แปดศูนย์นะครับเนาะเจ็ดแปดศูนย์นะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับก็ชนเจ็ดแล้วนะครับชนเจ็ด นะครับเพื่อนๆ ชนเจ็ด นะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆอีกสูตรหนึ่งของเขานะครับมันจะมีสูตรที่สองนะครับก็คือเลขล้านเปอร์เซ็นต์คือกันนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนี้ นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ในสูตรที่สองนะครับเนาะในสูตรที่สองคือสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับพอเปิดพัดลมพัดลมมันสิพัดกระดาษนะครับเนาะถ้าพอเปิดมันก็ห้อนนะครับเนาะอันนี้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเดินมาตั้งแต่ปีกายปีหก ปีหกห้านะครับ เดินมาตั้งแต่ปีหกห้านะครับ งวด อันนี้งวดกุมภานะครับเดินมาแต่งวดกุมภานะครับเลขสามตัวเช่นเดียวกันนะครับเนาะได้นี่นะครับการประมวลผลออกมาแล้วนี่นะครับเนาะได้ไปที่ศูนย์หนึ่งสามเนี่ยศูนย์หนึ่งสามนะครับเลขศูนย์ไปบนไปล่างนะครับงวดต่อมาได้เจ็ดแปดศูนย์นะครับเลขแปดนะครับตัวนี้ไป นะครับเลขแปดเลขศูนย์ไปบนไปล่างงวดนี้นะครับหนึ่ง สอง สามเลขหนึ่งไปบนไปล่าง งวดนี้ได้สอง สาม ห้าเลขห้าไปล่างนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับสอง สาม ห้าเลขสองไปบนงวดนี้สาม สี่ หกนะครับเลขหกนะครับไปล่างแปด เก้า หนึ่งเลขเก้าเลขหนึ่งไปบนนะครับแล้วก็สอง สาม ห้าเลขสองไปล่างแล้วก็แปด เก้า หนึ่งเลขหนึ่งไปบนไปล่างแล้วก็สาม สี่ หกเลขสี่ไปบนเลขสามเลขสี่ไปบนไปล่างแล้วก็สอง สาม ห้าเลขห้าไปบนสี่ ห้า เจ็ดเลขห้ากับเลขสี่ไปบนไปล่างแล้วก็แปด เก้า หนึ่งนะครับเลขแปดไปล่างสาม สี่ หกเลขสามไปบน สอง สาม ห้าเลขห้าไปล่าง หนึ่ง สอง สี่เลขศูนย์เลขหนึ่งไปบนไปล่าง แปด เก้า หนึ่งเลขหนึ่งไปบนนะครับมีงวดนี้รุดๆนะครับเนาะงวดนี้สะดุดหนึ่งงวดนะครับแล้วก็เดินต่อนะครับห้า หก แปด แปดกับนี่เลขแปดไปบนไปล่างแล้วก็สาม สี่ หกนี่เลขสามเลขสี่ไปบนไปล่างแล้วก็ห้า หก แปดเลขหกเลขแปดไปบนไปล่างแล้วก็สอง สาม ห้าเลขห้าไปบนสาม สี่ หกเลขสี่ไปบนนะครับแล้วก็งวดนี้หก เจ็ด เก้านี่นะครับเนาะเลขเจ็ดตัวนี้นะครับไปหลักหน่วยบนนะครับในสูตร อันนี้สูตรล้านเปอร์เซ็นต์สูตรที่หนึ่งเข้ามาเทียบนะครับเนาะมันได้สี่ ห้า เจ็ดมันชนเจ็ดนะครับเลขออกสี่ หนึ่ง เจ็ดมันชนเจ็ดนี่นะครับ มาเลขเจ็ดมาเลยนะครับมันชนเนาะนะครับเพื่อนๆนะการงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานี้นะครับ งวดนี้หก เจ็ด เก้านะครับเลขหกไปหลักร้อยบนนะครับเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่ได้สี่ ห้า เจ็ดนี่ครับสี่ ห้า เจ็ดที่เขาเทียบนะครับเนาะอ่าสี่ ห้า เจ็ดนะครับสี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ดบอแมนคนละอันนะครับคนละสูตรอันนี้งวดล่าสุดนี่ได้สี่ ห้า เจ็ดได้สี่ ห้า เจ็ดตัวนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาตัวนี้ได้สี่ ห้า เจ็ดนะครับในในสูตรนี่นะครับผมในสูตรที่หนึ่งของเฮานี่นะครับได้เจ็ดนี่ครับได้เจ็ด แปด เก้านะครับเนาะสูตรที่สองนี่นะครับสูตรที่สองนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ สูตรที่สองได้ไปที่ตัวนี้นี่นะครับเนาะ ตัวนี้ได้เจ็ด แปด ศูนย์ตัวนี้ได้สี่ ห้า เจ็ดเนี่ยตัวนี้เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ ตัวนี้ได้สี่ ห้า เจ็ดมันชนเจ็ดนะครับนี่มันชนเจ็ด เจ็ดนะครับแล้วก็ชนเจ็ดตัวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วบานเลขมันก็ออกไปที่แปด เจ็ด สามนี่ครับชนเจ็ดเลขเจ็ดมาเลยนะครับเนาะแล้วงวดนี้นะครับในสูตรที่สองนี้นะครับเพื่อนๆได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะสาม สี่ หก นะครับสาม สี่ หกนะครับ นะครับผม นะครับผมนี่นะครับเนาะนะครับผมได้ไปที่สาม สี่ หกนะครับ สาม สี่ หกเนาะนะครับผม ในในเลขสูตรนี้นะครับเนาะบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้เนาะนะครับผม นะครับเจ็ด แปด ศูนย์ในงวดที่ผ่านมางวดนี้เจ็ด แปด ศูนย์ตัวเก่าแล้ววานที่นี่เจ็ด แปด ศูนย์กับสาม สี่ หกมันไม่ชนนะครับมันไม่ชนนะครับงวดนี้ไม่ชน นะครับไม่ชนนะครับตัวนี้ได้สาม สี่ หกตัวนี้ได้เจ็ด แปด ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับ ระวังนะครับเนาะมันจะออกตัวเก่าหรือไม่นะครับเจ็ด สามนี่นะครับเนาะเจ็ด สามในเลขล่างนะครับเนาะสำหรับเลขบนนะครับเพื่อนๆมันก็ชนเด่นก็คือสี่กับหกเพราะว่าเลขนะครับผมเลขบนของเฮ้านั่นนะครับมันจะเด่นไปที่สี่ หกแล้วก็แปด นะครับเลขสี่ชนมาในหลักสิบชนสองสูตรเลขสี่นะครับเนาะนะครับผมเลขสี่ตัวนี้ หลักสิบชนสองสูตรได้สี่ เลขบานที่นี่เลขหกตัวนี้นะครับเนาะมันมาในเลขชนสามสูตร โซนสามสูตรได้หนึ่งห้าหกเลขหกตัวนี้ก็มาชนเลขล้านเปอร์เซ็นต์ในสูตรนี้ นะครับผม นะครับ แต่ว่าบนเด่นบนเก้าสูตรนะครับเด่นบนเก้าสูตรได้เลขแปดตัวเดียวชนแปดตัวนี้ นะครับชนแปดตัวนี้เด่นบนเก้าสูตรนะครับชนเลขแปดเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขตัวนี้นะครับอยู่ในนี้ก็คือแปด สี่หกนะครับแปดสี่หกนี่มันอยู่ในเลขของเราทั้งหมดนะครับเนาะแต่ว่านะครับเลขตัวเลขบนนี่นะครับเราก็จะหมายไปที่เลขแปดเพราะว่าเลขแปดนะครับชนเก้าสูตรได้เลขแปดตัวเดียว นะครับเนาะอันนี้คือเลขบนแต่ยังไงก็ดีนะครับเพื่อนๆเลข นะครับผมเลขเจ็ดตัวนี้ชนเลขล่างแล้วนะครับชนเลขล่างเต็มๆเลยนะครับเนาะในสูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่เราใส่เป็นประจำคือสูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรที่สองคือสูตรใหม่ประมวลผลใหม่นะครับเนาะสูตรนี้เอามาเทียบเคียงกับตัวนี้นะครับนะครับทาบส้นกับว่าเป็นอย่างนะครับเราเอาสูตรนี้เป็นหลักนะครับเนาะเพราะว่าสูตรนี้เขาใส่มาโดนแล้วเป็นสูตรที่แรกเลยนะครับสูตรที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเลขสามตัวนี้มาบนล่างล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เลขเจ็ดตัวนี้ชน เด่นล่างนะครับ ชนเด่นล่างคือเลขเจ็ดตัวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เลขแปดตัวนี้ไปชนเด่นบนนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้เนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นเฮากะ เนี่ยครับผมเฮากะเริ่มสิมั่นใจได้ว่าเลขเจ็ดมาแน่ๆนะครับเพราะว่าอยู่ในนี้ก็เจ็ดนะครับเนาะนะครับผม แต่ว่าตัวนี้นะครับบางทีอาจจะไปบนนะครับเนาะบางทีอาจจะไปบนแล้วก็มาชนเลขเจ็ดตัวนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับเลขเจ็ดตัวนี้ในหลักสิบแล้วก็มาชนเลขเจ็ดในสูตรเจ้ามือสะอื้นนะครับคือสูตรนี้นะครับเลขเจ็ดตัวนี้หลักหน่วยล่างนะครับเจ้ามือสะอื้นเนาะนะครับผมแล้วก็มาชนสูตรหลักตัวนี้นะครับคือเลขเจ็ดตัวนี้นะครับเจ็ดนะครับในสูตรหลักสิบตัวนี้แล้วก็ในสูตรหลักก็ชนเจ็ด นะครับผมแล้วก็มาชนหลักหน่วยคือเจ็ดตัวนี้ ในสูตรเจ้ามือสะอื้นแล้วก็สูตรหลักของเราหลักหน่วยห้าตัวนี้ก็มาชนเจ็ดอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขเจ็ดตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็ชนนะครับมาชนเจ็ดตัวนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเลขค่อนข้างที่จะเด่นไปที่เลขเจ็ดค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับเนาะแต่ว่านะครับผมเลขเจ็ดตัวนี้จะไปอยู่หลักไหนนะครับจะไปอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบเพราะว่าหลักของเฮานั่นนะครับมันมีเลขเจ็ดนะครับมันมีเลขเจ็ดนะครับอยู่ทั้งสองหลัก นะครับเราก็เฮาก็เลยจับโดยแต้มรวมนะครับจับโดยแต้มรวมถ้าเลขเจ็ดอยู่หลักหน่วยนะครับมันจะมีสี่เจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดที่เข้าแต้มนะครับเจ็ดเจ็ดนี้มันไม่เข้าแต้มนะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นเลขเด่นนะครับเลขเด่นที่ชนนะครับผมเพราะว่ามันมีเลขเจ็ดแล้วก็เจ็ดทั้งหลักสิบหลักหน่วยเฮาก็เลย ว่องไวนะครับเพราะว่าเป็นเลขที่ชนเด่นนะครับเด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วยคือเลขเจ็ดชนเลขเจ็ดคือเลขเด่นเลขเจ็ดก็เป็นเจ็ดเจ็ดนะครับมันจะมีอยู่ทั้งสองหลักนั่นเองนะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่ถ้าเลขเจ็ดอยู่หลักหน่วยจะมีสี่เจ็ดกับแปดเจ็ด สี่เจ็ดเข้าหนึ่งแต้มนี่คือแต้มนะครับสี่เจ็ดเข้าหนึ่งแต้ม แปดเจ็ดนี่มันจะเข้าห้าแต้มนะครับคือตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็เจ็ดเจ็ดนี่ไม่มีสี่แต้มนะครับเนาะแต่นะครับเลขเจ็ดเจ็ดตัวนี้ไปเข้าสี่แต้มในสูตรแต้มรวมสองตัวล่างตัวเดียวได้เลขสี่นะครับงวดนี้เนาะนะครับผมเลี้ยวบานที่นี่ถ้าเลขเจ็ดอยู่หลักสิบนะครับถ้าเลขเจ็ดอยู่หลักสิบมันก็จะมีอยู่สองคู่นะครับก็คือเจ็ดแปดนี่นะครับ เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะนะครับเจ็ดศูนย์ไม่เข้าแต้มเจ็ดเก้าก็ไม่เข้าแต้มเจ็ดเก้าหกแต้มนี้ไม่เข้าแต้มนะครับเนาะนะครับเจ็ดเก้าไม่เข้าแต้มนะครับแต่ว่ามันเข้าเลขคู่คี่คือเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่งนี่มันเข้าคู่คี่นะครับเจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งนี่มันเข้าสูตรคู่คี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานตัวที่เข้าแต้มมีอยู่สองคู่คือเจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะจับไปที่โฟกัสที่ตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็คือเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดทั้งสองหลักนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วตัวที่มันเข้าแต้มนะครับเนาะแล้วก็ตัวที่มันเข้าเลขนะครับผมถ้าเป็นเจ็ดแปดนี่ครับถ้าเป็นเจ็ดแปดนี้ในหลักหน่วยมันไม่ใช่เลขคี่นะครับเพราะว่าหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่นะครับแต่ว่าถ้าเลขคี่เจ็ดเก้าตัวนี้ มันไม่เข้าแต้มนะครับ มันจะมีเลขคี่ในหลักสิบเลขคี่ในหลักหน่วยมันเข้าแต้มเพียงชุดเดียวคือเจ็ดหนึ่งนะครับ มีเจ็ดหนึ่งคู่เดียวเท่านั้นที่มันเข้าแต้มนะครับแล้วก็เป็นเลขคี่ทั้งสองหลัก นะครับผมพวกนี้มันก็เข้าแต้มแต่มันไม่ใช่เลขคี่มันไม่ไปตาม step นะครับมันไม่ไปตาม step สูตรของเฮานะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะโฟกัสไปที่เจ็ดหนึ่งนะครับอันนี้นะครับผมในสูตรนี้เราก็จะเอาเลขตัวนี้มาให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้นะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเอาเลขล้านเปอร์เซ็นต์มาให้เพื่อนๆนะครับทั้งสองสูตรนะครับเนาะแล้วนะครับผมในคลิปต่อไปเฮาจังสีมาสรุปฟันธงนะครับเนาะสรุปนะครับผมในคลิปต่อไปสรุปนะครับเพื่อนๆเนาะสรุปเลยนะครับผมในคลิปต่อไปเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาเลขล้านเปอร์เซ็นต์มาให้เพื่อนๆนะครับเนาะในคลิปของสรุปเลขนั่นนะครับสรุปเลขล่างเลขบนนะครับเนาะนะครับผมในสรุปเลขบนนั้นสิมีเลขเด่นบนสี่ตัวนะครับเลขเด่นบนสี่ตัวนะครับเพื่อนๆเลขเด่นบนสี่ตัวนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะจะมีเลขนะครับผมนะแต่ครับผมเดี๋ยวเฮาประมวลผลวันแล้วแต่ว่าเฮาได้เลขออกมาแล้วนะครับคือแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ นะครับผมมันจะได้เลขสี่ตัวนะครับเด่นบนสี่ตัวนะครับผมเดินมายี่สิบงวดนะครับเนาะงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะเฮาเห็นวันแล้วแล้วนะเดี๋ยวเฮาได้เฮาได้ตัวเลขละห้านะครับผมแล้วก็ นะครับผมแปดนะครับเนาะ แล้วก็เก้า แล้วก็หนึ่งสี่ตัวนะครับเนาะสี่ตัวนี้ นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขสี่ตัวนี้นะครับคือเด่นบนนะครับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวในในคลิปสรุปเดี๋ยวเราจะลงเลขตัวนี้ให้เพื่อนนะครับเนาะเราจะลงเลขตัวนี้ให้เพื่อนๆในในเลขสรุปนะครับสรุปเลขบนนะครับอันนี้คือเลขบนนะครับเด่นบนนะครับแต่ว่าเด่นล่างนั้นได้ไปที่นะครับผมเลขเด่นล่างได้ไปที่นะครับเนาะ ตัวที่ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนั่นนะครับผมเฮากาให้เพื่อนไปแล้วนะครับเนาะนะครับผมเฮาก็จำบ่ค่อยได้ดินะครับเนาะ นะครับผมเด่นล่างสี่ตัวของเราก็จะไปห้า หก เจ็ด เก้าเนาะนะครับห้า หก เจ็ด เก้านะครับ ห้า หก เจ็ด เก้านะครับไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกไปที่ห้า หก เจ็ด เก้านะครับเนาะห้า หก เจ็ด เก้านะครับเพื่อนๆเอานะครับผมเลขล้านเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับเพื่อนๆได้ไปที่เจ็ดแปดศูนย์นะครับเนาะเจ็ดแปดศูนย์นะครับตัวเดียวนะครับสามตัวนี้ชนเจ็ดนะครับชนเจ็ดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับผมล้านเปอร์เซ็นต์ของเราเจ็ดแปดศูนย์ชนเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ได้เลขเด่นไปที่เรียบร้อยก็คือเลขเจ็ดนะครับเนาะในวันนี้เป็นตัวเก่าหรือไม่เป็นตัวเก่าก็สร้างนะครับเนาะเป็นตัวเก่าไม่สนนะครับเราเอาเด่นอย่างเดียวนะครับเนาะเอานะครับผมในคลิปต่อไปเราจะมาสรุปนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผมแต่ว่าเราสรุปสรุปบนหรือล่างก้อนนั่นนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็จังคอยมาว่ากันนะครับผมเดี๋ยวว่ากันเนาะสิสรุปเลขตัวใดก่อนนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เพียงสำนีนะครับล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะจังไรก็ดีเลขของเราไปที่ตัวนี้นะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะเจ็ดหนึ่งนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับเจ็ดหนึ่งแล้วก็ตัวรองนะครับตัวที่เข้าแต้มมีสิบห้าคู่นะครับ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่งนะครับตัวที่เข้าแต้มด้วยเลยเจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 หนึ่งนี่คือตัวที่เข้าแต้มมีทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับเนาะสิบห้าคู่บางคนเพื่อนๆเพื่อนก็บอกว่ามักสี่สิบนะครับมักสี่สิบนะครับบางคนก็บอกว่ามักเจ็ดสิบนะครับเนาะ บางคนก็ว่าเจ็ดเก้านะครับเนาะแต่ว่าเลขสองสูตรสองตัวนี้นะครับมันก็ไม่เข้าแต้มนะครับเนาะไม่เข้าแต้มดินะครับมันไม่เข้าแต้มสี่สิบกับเจ็ดสิบนี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดนี่นะครับไม่เข้าแต้มดินี่แต่ว่ามันเป็นเลขชนเด่นซื่อนะครับเนาะนะครับผมตัวที่เข้าแต้มมีสิบห้าคู่นะครับเพื่อนๆเนาะเข้าไกลเพื่อนๆไปที่ตัวนี้นะครับเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับรองนะครับ แปดเจ็ดสี่เจ็ดตัวรองนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้จะไปเพียงสำนีนะครับล้านเพื่อนไปเลยนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ได้เจ็ดแปดศูนย์ได้ตัวเดิมในงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้จะไปเพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ